อยากมีผิวเนียนนุ่ม ชุ่มชื้น และดูสุขภาพดีจากภายในกันไหมคะ วันนี้เราพาทุกคนมาทำความรู้จักกับโลชั่นนมผึ้งสูตรไฮยาพลัสจากสุภา beefarm ที่เต็มไปด้วยสารอาหารและประโยชน์มากมาย ที่จะช่วยฟื้นฟูและปกป้องผิวของคุณ ไปจนถึงการลดเลือนริ้วรอย พร้อมเสริมสร้างความแข็งแรง ให้ผิวยังมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญเหมาะกับทุกสภาพผิวที่ใส่ใจการดูแลเป็นพิเศษ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ไปหาคำตอบกัน สุภา beefarm วันนี้ ภูมิใจนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรา นั่นก็คือโลชั่นนมผึ้งสูตรไฮยาพลัสที่พัฒนาขึ้นจากการบำรุงผิวอย่างล้ำลึก และตอบโจทย์การดูแลผิวอย่างครบวงจร หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าโลชั่นนี้มีประโยชน์มากมาย ที่ช่วยแก้ปัญหาผิวในหลากหลายด้าน เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง 1. ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นล้ำลึก โลชั่นนมผึ้งสูตรไฮยาพลัส อุดมไปด้วย hyaluronic acid ที่มีคุณสมบัติในการดึงความชุ่มชื้นเข้าสู่ผิว ช่วยให้ผิวที่แห้งกร้าน กลับมามีความชุ่มชื้นและดูสุขภาพดี ลดปัญหาผิวที่ลอกเป็นขุย หรือมีอาการแห้ง 2. ฟื้นฟูผิวให้เนียนนุ่มและเรียบเนียน นมผึ้งในสูตรนี้ช่วยฟื้นฟูผิวที่หยาบกร้าน และไม่เรียบเนียน เหมาะกับคนที่ต้องการให้ผิวนุ่มละมุน และดูเรียบเนียนในทุกสัมผัส 3. ลดเลือนริ้วรอย และป้องกันการเกิดริ้วรอยใหม่ สำหรับคนที่กังวลเรื่องริ้วรอย โลชั่นนี้จะช่วยลดเลือนริ้วรอยเล็กๆ พร้อมเสริมความแข็งแรงให้ผิว ลดโอกาสการเกิดริ้วรอยใหม่ๆได้ 4. ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสเปล่งปลั่ง นมผึ้งช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ทำให้ผิวดูกระจ่างใส มีออร่า ลดปัญหาผิวหมองคล้ำและจุดด่างดำ 5. ป้องกันผิวจากมลภาวะและสารก่อภูมิแพ้ โลชั่นสูตรนี้ช่วยสร้างเกราะป้องกันผิว ทำให้ผิวทนต่อมลภาวะ และสารก่อภูมิแพ้ในสิ่งแวดล้อม ลดการระคายเคือง หรืออาการผดผื่นที่เกิดจากการแพ้ได้ดี หวังว่าทุกคนจะเห็นประโยชน์ดีๆของโลชั่นนมผึ้งสูตรไฮยาพลัสจากสุภา beefarm แล้วนะ แล้วกลับมาพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับน้ำผึ้งและสินค้าที่น่าสนใจจากน้ำผึ้งอีกนะ บ๊ายบาย